วันนี้หน้าดูต่างกับคอไหม หน้าดูเทาตั้งใจไปซื้อแป้งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแบบหน้าสดไรสดเพิ่งเสร็จจากฟิตเนส บี เอ ก็ใจดีอะไรก็ไม่รู้ก็แต่งหน้าให้เออก็ต่อนะคะวันนี้มารีวิวกับลิปตัวนี้เลยซื้อมานานแล้วแหละซื้อมาหลายหลายสัปดาห์แล้วเพิ่งมีโอกาสได้เอามาลองให้ดูก็คือลิป Oh My Matte เป็นลิปที่คนขอมาเยอะเยอะบอกพี่ไอลองหน่อยหนูอยากได้หนูอยากซื้อแต่หนูไม่รู้จะดีหรือเปล่าแล้วก็ feedback เยอะแยะบ้างก็ว่าดีบ้างก็ว่าเลวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมาให้ดูนะคะ สีศูนย์หนึ่งนะคะ อืม มีกลิ่นหอมๆมันอ่อนนะคะกลิ่นคล้ายๆพวกแบบวาฟเฟิลพวกแบบอารมณ์กลิ่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ย เนื้อเวลาทาลงไปเนื้อแบบออก creamy creamy หน่อยนะคะ อาจจะต้องดูยังมีแบบมีความเงาเงาอยู่ที่ปากสีนี้ไม่สวยเลยไม่ชอบ ไม่ชอบสีออกส้มเหลืองเลยมันทำให้หน้าให้ฟันดูเหลืองทั้งที่ฟันเราไม่เหลืองแต่มันก็ดูแบบ เดี๋ยวรอเขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่แห้งแล้วนะคะซูมมาดูใกล้ๆมาดูสิวรอบปากตากันเลยทีเดียว รู้สึกว่าเนื้อไม่โอเคอะ เป็นแป้งๆไปสักหน่อยเนาะ สีต่อไปสีศูนย์สองนะคะก็ยังออกสีโทนส้มๆอยู่แต่ว่าเป็นแบบพีชขึ้นมาหน่อยส้มไม่เป็นแหลมมาก คือทายากมากแบบปาดทีก็เป็นเส้นทีปาดทีก็เป็นเส้นทีปาดไม่เรียบสักทีเสียเวลาในการทามากๆแล้ว หืมสีก็ลอยมากๆเลยจะต้องขาวเบอร์ไหนถึงจะทาสีนี้ได้ หัวแปรงดูธรรมดานะคะแต่เวลาพอปาดไปอ่ะไอตัว ขนขนกำมะหยี่ที่มันอยู่รอบๆหัวแปรงอ่ะมันบางมากแล้วมันปาดแล้วรับรู้ได้ถึงแท่งข้างในขนขนนั้นอ่ะมันแบบ โดนปากอ่ะมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะดูใกล้ๆนะ คือแบบ ปาดยากมากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูสีต่อไปละกันละกันอาจจะมีสีที่แบบโอเคมากมากกว่าสีนี้นะคะต่อไปสีศูนย์สามค่ะเป็นสีออกชมพูตุ่นๆเนาะมาดูกันว่าสีนี้จะแบบ รอดไม่รอด อืม เออ ให้มันได้หน่อย โอ้จะใส่อารมณ์อะไรเบอร์นั้นนะ <laughs> สีนี้สวย รอด โอเค สุภาพ สีนี้ปัดง่าย ไม่เป็นเส้น ดูรู้สึกว่าแปรงก็โอเคด้วยเลย แต่ก็ไม่รู้นะ อาจจะแล้วแต่ล็อตการผลิตอะไรของโรงงานเขาก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสีนี้เนี่ยรอดนะคะ ผิวเข้มก็รอด ผิวขาวก็น่าจะยิ่งสวย เป็นสีชมพูตุ่นๆ เบอร์สี่นะคะ เป็นสีออกม่วงๆตุ่นๆรู้สึกว่าพอเป็นสีโทนที่เข้มขึ้นมาเนี่ยเขาทำได้ดีมากขึ้นนะคะ คือเนื้อลิปมันดีมากขึ้นเวลาปาดนี่มันปาดได้ง่าย มันไม่เป็นเส้น ไม่เป็นรอย ไม่เป็นขาวๆ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะสีลิปที่มันสีเข้ม มันก็เลยแบบค่อนข้างไปกันได้กับกับสีผิวเข้มอยู่นะอย่างตัวนี้สีมันอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจัดจ้านแต่ตามองว่าเออมันก็พอมันก็พอได้อะมันก็พอได้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เนื้อลิปเนี่ยเนียนดีสำหรับสีนี้นะคะ สีที่ห้านะคะ ก็เป็นสีชมพูตุ่นๆอีกแล้วพัง มองไม่เห็นไงใช่ไหมล่ะ อืม อยู่ไกล ความเรียบของเนื้ออยู่ตรงไหน สีนี้คือพัง สีนี้ไม่ควรซื้อ สีนี้ลอยสุด ถ้าผิวขาวอาจจะรอด แต่ว่าเนื้อไม่เนียนไม่เรียบทายากมาก ปาดเท่าไหร่ก็เป็นเส้นเป็นรอย จบ สีเบอร์หกนะคะ สีออกนูดนูด เราชอบ แต่ชอบสีโทนนูดมากเลย หวังว่ามันจะออกมาดีสีนี้เนื้อกลางๆนะคะ ไม่ได้แบบดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก คือระดับการความยากในการปาดเนี่ย ถือว่าปานกลาง ต้องใช้เวลาในการปาดซ้ายปาดขวาต้องเบามือ ไม่งั้นมันก็จะเป็นเส้น แต่ว่าถ้าใช้เวลากับมันหน่อย มันก็จะปาดออกมาได้สวยดี แล้วก็เป็นสีที่โอเคอ่ะ อืม เหมือนแบบเป็นสีสุภาพ สีกันตายของสาวผิวเข้มอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ไม่แย่ ตัวนี้ซื้อมาลองแล้ว โอเคอ่ะอันนี้เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ สีโทนนูดๆอีกแล้ว สีนี้เนื้อดีค่ะ เนื้อโอเคเลย ปาดง่าย ไม่เป็นเส้น แล้วก็ปาดได้เรียบ สะดวกสบาย แล้วก็สีโอเคนะ เป็นสีออก ออกนูดที่ออกติ่งไปทางส้มนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ สุภาพได้สีผิวเข้มรอด อันนี้เป็นสี โอ เอ็ม เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเบอร์ไม่ไล่กัน อันนี้สีเมื่อกี้เป็นสี ศูนย์เจ็ด อันนี้ หนึ่งศูนย์สอง อาจจะเป็นแบบล็อตใหม่สีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาอะไรประมาณเนี้ยเนาะ สีนี้สวย สีนี้ชอบ จริงๆไม่ค่อยชอบสีโทนออกแดงส้มแดงอะไรแบบนี้นะ รู้สึกว่าสีนี้ก็ โอเค สวยดี แล้วก็เนื้อดีเลยค่ะ เนื้อแบบเนื้อดี เนื้อปาดได้เรียบลื่นดี เนื้อลิปเนี่ยไม่หนา รู้สึกว่าก็แต่ก็ไม่ได้บางเบาเวอร์อะไรเวอร์ แต่คือก็ไม่หนา ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักปากหรืออะไร เออ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ย อันเนี้ยเนื้อดีเลย ตัวนี้ เป็นสีหนึ่งศูนย์สี่นะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเลขมันโดด หรือว่าเราได้มาไม่ครบเบอร์ก็ไม่รู้นะ ถ้ามันไม่ครบเบอร์แม่ค้าควรจะแจ้งไอ้ตานะ เพราะไอ้ตาไลน์บอกเขาว่าเอาทุกสีค่ะ เออ ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ เออสีนี้ทาเลอะเทอะไปนิดนึงแต่สีนี้สวย สีนี้เข้มกว่าสีเมื่อกี้ สีนี้แบบเมียแวมไพร์ร้องวายเลยจ้ะ เนื้อสีดี เหมือนแบบว่าพอมันเป็นสีเข้มมันก็อาจจะทำให้ เนื้อมัน แบบทำเนื้อดีได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นสีอ่อนมันจะมีความเจือขาว แล้วมันจะมีความแบบว่าปกปิดสีริมฝีปากเดิมได้ไม่ค่อยสนิท ไม่รู้แต่ตัวนี้อาจารย์รู้สึกรู้สึกว่าเนื้อโอเคเลย อืม ต่อไปสีหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ รู้สึกว่าเป็นหลังๆเนี่ยเป็นโทนออกแดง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 ไปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ สีเข้มก็จริงแต่ว่าเนื้อสีมีความบางเล็กน้อยเวลาปาดลงไว้เนี่ย จะไม่ได้แบบปาดแบบ สีเป๊ะตึ๊บ แต่ว่าก็ไม่ได้ปาดยากมาก ก็จะต้องใช้เวลาในการปาดเล็กน้อยนะคะ แต่สีสวยดี สีเป็นแบบ น้ำตาลก่ำ นี่นะคะ สีหนึ่งศูนย์เก้า เป็นสีออกแดงก่ำๆเลย ตัวนี้เนี่ยสีสวยนะ เนื้อสีดีมากเลย เนื้อลิปแบบดีมาก แต่สิ่งที่แย่นะคะ ที่แบบไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เนี่ยคือแย่เลย คือตัวหัวแปรงเขาอะคือแบบ ตัวกำมะหยี่ที่มันหุ้มตรงหัวแปรงเหมือนมันบางมาก เวลามันไปโดนเนื้อลิปที่เป็นแบบที่เป็นของเหลวอะไม่ได้แย่ทุกสีนะ แบบบางสีก็เออโอเคอะอาจจะไม่ได้ดีแต่คือแบบโอเคพอทาได้ แต่แท่งเนี่ยที่ตาเจอแบบแย่มากๆ จากแบบเนื้อสีดีๆ มันทำให้ทาได้แย่มาก แบบพอทาทีมันแท่งพลาสติกข้างในมันขูดปากแบบ โอ้ย จะว่าไงแต่สีเนี้ยสวย คิดว่าไอ้เรื่องหัวหัวหัวทาเนี่ยอาจจะแค่บางแท่งนะ ถ้าถ้าใครชอบสีเนี้ยแต่ว่าก็ซื้อเถอะ เออ แต่อาจจะแบบใช้พู่กันอื่นมาทาแทน แต่สีสวยค่ะ เนื้อสีดีมากเลย และสีสุดท้ายนะคะ เย้ สีสุดท้ายแล้วจะเป็นออก ออกแดงม่วง อืม เป็นสีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่คุณภาพดีเลยนะคะ เนื้อสีแบบดีโอเคเลยเรียบลื่น เนื้อลิปเนี่ยบางเบา แต่ว่า สีเนี่ยชัดเจนโอเคเลยสีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ควรค่าแก่การซื้อนะคะเออพอดูในแท่งมันดูแบบว่าแดงม่วงเนอะพออยู่บนหน้ามันก็เหมือนแบบว่ามาโดนกับพื้นปากแล้วด้วยก็ออกอีกแบบเป็นแดงเข้มไปเลยแต่ว่าแต่ว่าก็สวยดีนะคะดูแบบ ดูเซ็กซี่ยั่วยวนมีอะไร นี่แหละค่ะวันนี้ตามมา swatch พร้อมรีวิว Oh My Matte ทั้ง สิบสอง สีนะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขามีกี่สีแต่ตาได้มาเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นลิปแบรนด์ที่ผีเข้าผีออกที่สุด <laughs> ป่าลงไปเนี่ย เหมือนเหมือนต้องลุ้นหวยอะว่าจะดีหรือไม่ดีเนื้อมันจะดีหรือเนื้อมันจะแย่อะเนื้อเนื้อก็อีกเรื่องแปรงจะดีหรือแปรงจะแย่แบบยังไงอะ <laughs> เอาให้มันคงคงที่นิดนึงเออแต่คือราคาเขาก็เบาๆนะคะ ไม่แพงก็ ไอตารู้สึกว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็เลือกซื้อเฉพาะสีที่รู้สึกว่ามันโอเค อย่างสีที่ไอตาบอกว่าเนื้อดีก็เป็นสีที่ควรค่าแก่การซื้ออาจจะเลือกซื้อแค่สีที่ชอบไม่ต้องไปกวาดหมดนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะรายละเอียดเอ่อสินค้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะ ไปละบ๊ายบาย